ไหนดูหน่อยดูหน่อย นี่หลวงพ่ออะไร อ๋อหลวงปู่ทวด อ๋อมีประสบการณ์ไงคุณยาย
เยอะแยะเล่าไม่ถูก
เยอะแยะเล่าไม่ถูกเลย
เออ
เลยไม่อยากเล่าเลย <laughs> ห้าหก
ย่าไม่ทัน เลยว่ะ
นี่อ๋อยายมาซื้อของหรือว่ามาขายเนี่ย
เอาถ่านมาให้
อ๋อมาขายด้วยซื้อด้วยมาให้ด้วย
อ๋อ
คุณยายใบละเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียว
ใบร้อยเดียวคุณยายหยิบไหมผมสักใบนึงดิ สาธุ อ๋อ
หวยต้องพา
ให้ยายหยิบให้
ขา
ให้ยายหยิบให้
ยายหยิบให้ ให้ยายส่งหยิบให้
ยาย
ได้ข่าวว่าหมากัดเนี่ย
ฮะ
หมากัดไม่เข้าเหรอ
หมากัดไม่เข้าหรอก
เหรอเออเออ
ใครล็อกไวเลอร์
ล็อกไวเลอร์เหรอ
ไปทางโน้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ควับกัดแล้วมันดึงควับไม่เข้าเลย
อ๋อเปลี่ยนเป็นจตุคามใส่จตุคามแทนหมากัดไม่เข้าเลย ระวังรถนะโอ้ยรถทำไมมันวิ่งเร็วอย่างนี้วะเนี่ย
เออเร็วมาก
อืม
ขอขอเอาห่วงท้องมาลืมยำนะ
อืมอ๋อ
โอ้ยก็ลืมยำตีน ลืมยำตีนหมากับไม่เข้า
ยายขายดีไหมเนี่ย
ก็
เหรอ เหรอ ยายเป็น จะไปไหนต่อเนี่ยไปขายไหนต่อ ไปขายที่ไหนต่อเนี่ย
เนี่ยวนๆไปวนมาวนอยู่ใกล้ๆกันเลย
อ๋อ เหรอ
ไปไหนมา
ไปบางครั้ง
อันนี้น้องสาวเขา
หาเหรอ
น้องสาวพี่เพียง
อ๋อ
มาเยี่ยมกัน
เยอะเดี๋ยว
ซื้อเลย
เออ
ไม่ได้มัน
ไอ้ก๋วยเตี๋ยววะเอาก๋วยเตี๋ยวให้ยัง
ให้แล้วนี่ไง
อ๋อ
หมากัด
ก็พอดีมาที่พนมสารคามนี่แหละครับ
เออทีนี้มา
ไม่ไม่ใช่
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ผัก
ไปแล้วอิ่ม
กินเลย
มาเยี่ยมเยียนญาตินะครับนี่คือพี่สาว
นะคะ
ขายไก่ย่างอยู่ที่ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ตลาดพนมใช่ไหม
ตลาด
พี่นา
แถวแถวเนี้ย
พอใจเนาะ
แถวแถวนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ
จะผ่านดีผ่านดีวะถึงว่า อ่ะเขายืนขวางถนนอยู่หมานะเขาก็ทำเหลนะเฮ้ยกูข้ามกูไปเหรอวะพอข้ามไปปุ๊บมันก็ไล่กัดนะ
ที่ อ๋อ เหรอ
อ่า
อดีตพี่นาเนี่ยเคยเล่า ประสบการณ์หลวงพ่อคง วัดสัมป่างามนะแล้วก็มีประสบการณ์เขานั้นแต่ตอนนี้เหรียญไม่อยู่แล้วอันนี้เพิ่งได้ประสบการณ์ใหม่ หมาล้อไวเลอร์กัดไม่เข้า
กัดไม่เข้า
ก็เลยมาสอบถามดูว่าจะ <laughs> ห้อยหลวงพ่ออะไรที่ไหนได้เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นไหนก็ไม่รู้
ห้อยหลวงพ่ออะไร รุ่นไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ย
ล็อกไว้แล้วขย้ำอ๋อขย้ำเลยอ่ะ
เหรอ ล้อไวเลอร์ขย้ำเลย
เออขย้
ไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า
ำอ๋อ บอกว่าชีวิตไม่รอดถึงว่า
เหรอ
กูจะรอดแต่ตอนนี้เฮ้ยหมากัด มาดึงควับเลยนะ ควับอย่างเงี้ย
โอ้ เหรอ
เฮ้ยเออ เข้าเปล่าวะมา
อ้าวลูกค้ามาค่ะ
ขายไปด้วยเล่าเล่าประสบการณ์ไปด้วย โอ้
เออเออเออตามหา
อ๋อเดี๋ยวบอกว่าคนคนมาซื้อ
ว่า
เออ
แล้วคนมาซื้อกันเยอะนะ
อืม
นี่
หมากัดไม่เข้า มาเท่าไหร่เจ๊ บาท
โหมันจะจะเหลือให้ผมปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่หกไม้พอ มาหกไม้เนี่ยพอ ไปไหน
นั่นแหละครบแล้วหกอ่ะ
แดงเลย
เออหนู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้เขาเหมาหมดแล้ว
รอครบเจ็ดสิบหนึ่งสอง
ไอเนี้ยตรงตรงเนี้ยตรงไปเนี่ยมันไปไปปราจีนบุรีใช่ไหม
ปราจีนใช่
ไปโคราชก็ได้ปะ
ใช่
เหรอ
สามศูนย์สี่ไงเส้นสามศูนย์สี่
อ๋อนี่เส้นสามศูนย์สี่เหรอ
ใช่ ที่โรงพยาบาลพนมสารคาม
ป่ะ อ๋อ อ๋อตรงข้ามโรงพยาบาลพนมสารคามเยื้องๆกันหน่อยอ่ะ ฮะ พี่นาก็ขายอยู่นี่เลย นี่
พี่นาสัมภาษณ์ใหม่
อ่าพี่นาเล่าใหม่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยิน
เราอีกแล้วไม่เอาออกออกออกทีวีไม่เอา
ยังไงนะพี่นาตอนนั้นน่ะพี่นาจะจะออกมาขายไก่เหรอ หรือยังไง
กลับบ้าน
ไม่ขอกลับ
กำลังกลับบ้าน
มืดแล้วอ่ะ
เออ
อ๋อ แล้วไงล้อไวเลอร์มา
มันอยู่ข้างถนน
มันอยู่ข้างถนน
เออ มันก็ท่าทางไม่พอใจ
อ๋อ
เราเฮ้ยทำไมมันไม่หนีเราวะมัน
เหรอ
มันตามมันขวาง
เออเหรอ
อยู่แล้วพอเราจะถอยก็ไม่ได้จะเดินหน้ากูทำไงวะก็เลยผ่านไปเลยก็เลยขับผ่านไปเท่านั้นแหละพอผ่านไปมันก็ไล่กวดใหญ่เลย
ตามันขวาง เออ เหรอ
ตามันก็มองที่ขาเรา มองที่ขาเรานะ
แล้วมันก็กัดใช่ไหม
เออแล้วมันก็กัด
เหรอ
ควับเลยมันก็ดึงกระชากอย่างแรงเลยอ่ะ กัดที่ขา
เออ
ตายแล้วเขาหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้จะเจาะก็เลยไปขับไปงั้นอ่ะ
เหรอ
เออก็ไปแอบดูข้างถนนเอ้ยไม่เข้าอ่ะว่าไปแอบดูมันเลยไปแล้ว
ไปแอบดูข้างถนนเหรอ
เออแอบดูไป มันกัดขากันแล้วอ่ะเราก็ เออ
นึกว่าขาดไปแล้ว
ไม่ใช่ต้องมอง
แอบดูข้างถนนไม่เข้า
ก็เดินอ่ะ
อืม
มันงับเลยอ่ะ
อ๋อ
เออขาเราอยู่ในปากมันน่ะ
เหรอ
ขาเราอยู่ในปาก
ขาอยู่ในปากมันเลย
ถ้ามันยังพอดีค่ะ
เหรอ
เออขามัน
อืม
ขามันอยู่ในปากมันอยู่ในปากโอ้ย
นี่
เหลือเชื่อนะ
ดูย่างไก่ไปด้วยแล้วกันนะ
เหลือเชื่อนะหมากัดไม่เข้าอ่ะ
เหลือเชื่อเลยเหรอ เหรอ พี่นาเอาไหนขอขอดูหน่อยเหรียญอะไรเหรียญจตุคามใช่ไหม
อะไร เดี๋ยวจะถาม
เหรอ
ขอดูเหรียญหน่อยห้อยอะไร
แต่ว่า แต่ว่าวันนี้ก็ถามบอกว่าหวยออกอะไรรู้สึกมันแววเก้าเจ็ดมา
อ๋อเก้าเจ็ดเหรอ
เออมันแววเก้าเจ็ดมา
งวดที่แล้วดิ
อันนี้เราก็เลยไม่เชื่อมันมันก็เลยออกจริงๆไม่เชื่อแววเก้าเจ็ด
อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอ
แววอะไรเก้าเจ็ด
เหรียญจตุคาม ไหนอ่ะ
เอามาจากไหน
อ๋อไปเอามา